Good morning ค่ะ Sit down please. อ่าโอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนทบทวนเกี่ยวกับบทที่สองก็คือ favorite อะไรลูกอ่านสิคะ favorite sport อ่านพร้อมกัน favorite sport favorite sport คือกีฬาอะไรลูก อ่า กีฬาที่ชื่นชอบใช่ไหมคะ อ่าคำว่า favorite ก็คือความชื่นชอบคล้ายๆ like อะค่ะ ก็คือคล้ายๆความชอบความอะไรก็คือเป็นความชอบของเรา ส่วนสปอร์ตคือกีฬานั่นเองนะคะ อ่า กีฬามีหลายประเภทไหมคะลูก หลายไหม อ่า มองตรงนี้ได้เลย กีฬามีหลายประเภทมากเลย กีฬาไหนที่หนูชอบหนูถนัดมั้งคะอ่ามองสิ ปิงปองเล่นเป็นไหม ไม่เป็น เล่นไม่ได้เลย soccer ฟุตบอลผู้ชาย อ่า เล่นเป็นวอลเลย์บอล เป็นไหมคะผู้หญิง under เป็นไหม under ลูกวอลเลย์บอลเป็นไหมอ่า
ไอ้ธนภูมิเอ้ย
จิมนาสติก
ธนเออเปิดหน้าต่างเปิดพัดลมลูก
จิมนาสติกได้ไหมผู้หญิง เล่นบัลเล่ต์จิมนาสติกได้ไหมคะ ไม่ได้ แบดมินตันเคยเห็นไหมแบดมินตันเล่นได้ไหมอ่า ฮอกกี้แบบตีเคยเห็นต่างประเทศไหมต่างประเทศเขาตีฮอกกี้ เคยเห็นไหมคะ อ่า running ไปวิ่งกับพ่อกับแม่วิ่งเล่นทำได้ไหมคะอันนี้ อ่าได้ เทนนิส เคยตีไหมเทนนิส เคยไหมอ่า โอเค วันนี้เราจะ
E O C Y D A
จิมนาสติก
E N I N T O N
อ่า clap your hand ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะเป็นการถามโดยการใช้ can you อันดับแรกก็คือเด็กสองคนนี้เขากำลังคุยกันอยู่ เขาถามว่า I can juggle I can juggle juggle คือมายากล ฉันสามารถเล่นมายากลได้ อันนี้คือมายากลลูกบอล อ่า เด็กคนเนี้ยแซนดี้เนี่ยที่เขานั่งรถวีลแชร์เนี่ยเขาสามารถเล่นมายากลได้ แล้วเขาถามคนเนี้ยโทนี่ can you แล้วคุณล่ะสามารถเล่นได้ไหม อ่า แล้วแคนดี้นักเรียน อ่า นักเรียนคิดว่าโทนี่เนี่ยเล่นได้ไหมคะ ไม่ เขาตอบ no อะไรลูก No I can't ถูกไหมคะ อ่า อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธดูสังเกตดู No I can't แต่ถ้าเป็นประโยคแบบ full แบบเต็มเขาจะเป็น No I cannot ถูกไหมอ่า แต่นี่เป็น short form ก็คือเป็นประโยคสั้นๆ แล้วก็มีลูกน้ำข้างบนแล้วขีดแบบนี้ นี่คือตอบแบบสั้นของเขา อ่า ต่อไปแล้วเราจะมาดูว่าแบบฝึกหัดเราจะได้ทำแบบไหนกัน อ่า มีภาพทั้งหมดหกภาพนะคะ มีทั้งหมดหกภาพเลย เราต้องเขียนประโยคออกมาคล้ายๆกับตัวอย่างของหนูที่หนูดู ที่ตัวอย่างของเขาที่แซนดี้กับโทนี่พูดนะคะ เหมือนตัวอย่างแรกนักเรียนเห็นเขากากบาทไหมคะ อ่า เขากากบาทไว้แสดงว่าสิ่งที่เขาเล่นทำได้หรือทำไม่ได้ ทำได้หรือไม่ได้ลูก ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ที่เขากากบาทไว้หนูต้องตอบ no I can't ถูกไหมคะ อ่า no I can't เหมือนตัวตัวอย่างแรกครูบอกว่า I can skateboard, can you? ให้เราตั้งประโยคของเราเองเลยว่า I can skateboard, can you? พอมาดูภาพปั๊บ สิ่งที่ตอบก็ต้องเป็น no I can't ถูกไหมคะ ต้องตอบ no เพราะเขาเล่นได้ไหม เล่นไม่ได้เขากากบาท ให้สังเกตภาพที่กากบาทคือ สิ่งที่เขาเล่นไม่ได้ อ่า and next ภาพที่สองปั๊บ ภาพที่สองเป็นเด็กเล่นอะไรคะลูก play base อะไร อ่า เบสบอล เด็กเล่นเบสบอล มีมีรูปกากบาทไหม ไม่มีเลย เพราะฉะนั้น เด็กคนนี้สามารถเล่นได้ แต่ประโยคอันแรกเราก็ต้องถามเหมือนเดิม พูดเหมือนเดิม I can play baseball หยิบตรงนี้ขึ้นมาตอบหลังตรงนี้ก็คือ I can play baseball, can you? คุณสามารถเล่นได้ไหมอ่าคำตอบของเขาต้องตอบ yes หรือ no yes yes คือคำตอบก็คือใช่ ฉันสามารถเล่นได้หรือไม่ได้ เล่นได้ very good มากเลยค่ะ อ่า สามารถเล่นได้ โอเค เพราะฉะนั้นหนูจะทำข้ออื่นได้ หนูต้องสังเกตที่ ตัวไหน กากบาท ถ้าไหนไม่มีกากบาทคือ yes I can ถ้าไหนมีกากบาทคือ no I can't ถ้าไหนหนูไม่เข้าใจหนูสามารถสอบถามครูได้นะคะ โอเคไหมคะ โอเค อ่า เริ่มทำข้ออ่าแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ